เลี้ยงปลาหมอในนาข้าว ห้าพัน ตัว เพิ่งเอาปลามาลงได้ ห้าพัน ตัวได้ประมาณสี่วัน ให้อาหารน้องๆขึ้นมากินเต็มเลย น้องๆจะแยกกันอยู่ ยาว น้องๆกำลังขึ้นมากินอาหาร ลองเม็ดอาหารใหม่ เม็ดมันใหญ่กว่าเดิม อาหารเม็ดเก่ามัน เท่าอาหารเม็ดปลาหางนกยูง ตัวนี้เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก ที่ให้กินอยู่ เป็นโปรตีน สี่สิบสอง น้องก็กินได้อยู่เนี่ย อันนี้ได้กินทั้งปวก ได้กินทั้งอาหาร กลางคืนก็จัดบุฟเฟ่ให้ กินแมลงทั้งคืน นี่ครับ บุฟเฟ่แมลงทั้งคืน